สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์จ้ะ <laughs> ตื่นมา 10 โมงกว่าจ้ะ โอ้ย เมื่อวานเนี่ย ว่าสิถ่ายคลิปตอนไปเฮ็ดข้าวกินกับหมู่อยู่ห้องครัวแม่นบ่ บ่มีเวลาถ่ายคลิปเลยพี่น้องคะ ทั้งพอคนไทยเนาะ พอมาเจอกันก็เว้าหัวม่วนกันพี่น้อง แข่งกันเว้าจ้ะ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวแล้วก็กินกันม่วนๆ เมื่อวานนี่ อีนางกินเสร็จแล้วหมู่กลับบ้านแล้ว อีนางยังบ่ทันได้เอาของกลับมาอยู่ค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ดื่มขับรถไปรับบ่ได้เนาะจ้ะ ก็เลยเอาของไว้ในห้องครัวนั่นแหละ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จั่งลงไปเอาพี่น้อง สรุปแล้วอีนางกลับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเฮ็ดงานจ้ะ กลับมื้อนี้ ทุกอย่างอยู่นี่เฮ็ดเสร็จเบิดแล้ว บ่ว่าจะเอาหิมะออกจากหลังคา เทิงบ้านไอ้นาง แล้วก็บ้านหมู่ บ้านหมู่ของพ่อใหญ่เนาะค่ะ เสร็จเบิดแล้ว เจอหมู่กินข้าวนำกันแล้วจั่งซี้ก็กลับจ้ะ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานพี่น้อง แต่ว่าก่อนกลับนี่ก็บ่แม่นว่าเฮาสิปิดบ้านแค่นั้นแล้วกลับได้เลย บ่แม่นเด้ เฮาต้องทำความสะอาด เอาห้องนงห้องน้ำออก ฮะ
Er ovnen av?
ไหน
Slå den av. Opp, jeg bruker strømmen.
อ่ะ Slå av, ja.
Ja, ok.
เนาะจ้ะ ทำความสะอาด เอาห้องน้ำออก เอาห้องน้ำลงไปเท แล้วก็เอาน้ำออกจากถังให้หมดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบ่งั้นมันจะแข็ง แล้วจะเฮ็ดให้ท่อเฮาเสีย ถังเฮาน่ะเสียพี่น้อง อุ้ย ข้างนอกแดดออกแล้วจ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ขับรถกลับพี่น้อง คงสิบ่ได้เฮ็ดข้าวแลง ตอนข้าวเช้ากินอยู่นี่ดอก ก็เดี๋ยวไปนึกอยากกินเคบับพี่น้องค่ะ ไปหาซื้อเคบับกินก่อน ฮะ ไหน Jeg kan kjøpe kebab. ดู กินกาแฟ เบิ่งแดดออกจ้ะ เดี๋ยวนะพาพี่น้องไปเบิ่งแดดข้างนอก แดดจะออกช่วงนี้แหละ ขออนุญาตแคะขี้ตา <laughs> ยังบ่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟัน <laughs> พี่น้องกินกาแฟก่อน เดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟัน นั่นแหละ แดดจะออกช่วงนี้แหละ ช่วง 10 โมง 11 โมง เที่ยงนี่ก็เริ่มหายแล้วพี่น้อง แดด อีนางนอนอยู่นี่เด้ นอนโซฟาเด้ เมื่อคืนนะ เมื่อคืนนอนโซฟา พ่อใหญ่นอนโกน อีนางนอนนำบ่ได้ อีนางเลยต้องเปลี่ยนห้อง เปลี่ยนหม่องนอนมานอนโซฟา <laughs> แต่ว่านอนหลับสบายเด้พี่น้อง อากาศเย็นๆ โอ้ย มาเริ่มเก็บที่นงที่นอนกันพี่น้องคะ เก็บหมอนเก็บอิหยังตรงโซฟาทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ หมอนอีนางก็จะเอาเทิร์นๆกันแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ค่ะ กันฝุ่นพี่น้อง เสร็จแล้วก็มาเก็บในห้องนอนจ้ะ มานอนแค่2คืนค่ะ บ่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนผ้าปูหรือเปลี่ยนปลอกหมอนผ้าห่มเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บขยะออกจากห้องน้ำจ้าพี่น้อง ทำความสะอาดเนาะค่ะ เช็ดน้ำเช็ดอิหยังล้างโถส้วมจ้ะพี่น้องจ้า ก่อนเราจะกลับบ้านก็ทำความสะอาดให้เบิดทุกหม้องเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวนี่เราบ่ได้อยู่ดูแลตลอดเนาะค่ะ นานๆทีเรามาพี่น้องค่ะ เราจะได้มีใช้โดนๆเนาะจ้ะเนาะ เอากระดาษทิชชู่เช็ดคราบน้ำออกให้เบิดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันสิแข็งค่ะ เพราะถ้าเกิดเราออกไปแล้วนี่เราจะปิดไฟถอดปลั๊กปิดไฟเบิดค่ะ ในแคมป์ก็จะบ่ทำความร้อนเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วก็ล้างห้องน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมายกโถส้วมออกไปเทถิ่มตรงห้องน้ำข้างล่างเนาะค่ะพี่น้อง ทุกแคมป์เขาจะมีประตูน้อยๆตรงนี้เอาไว้ถ้าถอดห้องน้ำค่ะ บางหลังก็จะอยู่นอกบ้านเนาะค่ะ ถอดออกทางนอกบ้าน แต่ว่าบ้านอีนางนี่จะอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะ ยกออกไป เดี๋ยวอีนางขออนุญาตเปลี่ยนผ้าก่อนจักหน่อยพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้แดดออกดีกว่าเมื่อวานนี่จ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แดดออกดีมากๆเลยพุ้นน่ะ บรรยากาศสวยมากเลยจ้ะ กลับแล้วพี่น้องมาค่ำวันเสาร์กลับเช้ากลับตอนกลับวันจันทร์มาแค่นี้แหละ <laughs> อยู่ได้แค่นี้ค่ะ มาแคมปิ้งหน้าหนาวอยู่ได้แค่นี้เพราะว่าเหงาพี่น้องคันว่าพระอาทิตย์ตกเนี่ยเหงา อยู่แต่ในบ้านบ่ได้ไปไสอากาศสวยมากๆเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยงามงามแดดส่องมึงค่ะสว่างไสวอีนางจะเอาห้องน้ำไปเททิ้งจ้ะห้องน้ำไปเทในห้องน้ำใหญ่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็จะไปเข้าห้องน้ำนำแล้วก็จะไปเอาของที่นางไปถิ่มไว้ในห้องครัวส่วนรวมเมื่อวาน <laughs> เอาขึ้นมาบ่ได้เพราะว่าพ่อใหญ่เลาเมาพ่อใหญ่เลาดื่มแล้วแล้วเลาบ่ขับรถเนาะจ้ะเบิ่งหิมะ <laughs> อันนี้บรรยากาศข้างหลังนะคะ โอ้ย รถก็เป็นน้ำแข็งพี่น้อง กระจงกระจก งามบ่พี่น้องคะ ต้นสนนี่บ่ว่าจะหน้าหนาวหน้าร้อนนี่มันอยู่ได้บ่ตายพี่น้อง ใบไม้บ่โลน <laughs> นี่จ้ะห้องน้ำพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่เท เพราะว่าอีนางสิย่างไปเข้าห้องน้ำ อีนางเจ็บท้อง อีนางสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะในห้องน้ำนี่ อันนี้เป็นห้องน้ำเป็นห้องส้วมเทสำหรับเทขี้เทเยี่ยวเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีที่อาบน้ำให้หมานำพี่น้อง นี่เนาะจ้ะอีนางใส่เบิ่งคร่าวๆเด้อ แล้วก็อีนางสิย่างไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำส่วนรวมเนาะจ้ะ มันก็จะอยู่บริเวณเดียวกันนี่แหละพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้อากาศ-11 องศาเด้มื้อนี้นะ มีหิมะ ก็จะมีที่ถิ่มขยงขยะพี่น้องคะ ที่ทิ้งขยงขยะเนาะจ้ะเนาะ นี่ห้องน้ำพี่น้อง นี่เห็นบ่ เป็นหยังภาพมันคือเป็นสีฟ้าวะ นี่จ้ะห้องน้ำ ห้องน้ำส่วนรวมมีห้องครัว ห้องครัวแล้วก็ห้องซักล้างเนาะค่ะ เอ้ยห้องซักผ้าพี่น้อง นี่จะเป็นหม้องทิ้งขยะ นางทิ้งขยะก่อน นางสิไปเข้าห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำส่วนรวมด้านบนด้านบนเนาะค่ะ ด้านบนสุด จะมีทั้งหมดอยู่3จุดพี่น้องห้องน้ำส่วนรวมนะ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นห้องน้ำห้องไปสองฝั่ง ห้องอาบน้ำห้องน้ำจังซี่นางสิมาเข้าห้องน้ำพี่น้องนางเจ็บท้อง ก็จะมีห้องซาวน่านำ ห้องซาวน่า นี่จ้ะห้องน้ำห้องใหญ่อยู่พี่น้องค่ะมีห้องใหญ่ห้องน้อยปะปนกันไป เห็นปะ หาห้องสะอาดสะอาดกัน <laughs> ปีที่แล้วอีนางก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่แหละพี่น้องอีนางเข้าห้องน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พูดถึงบรรยากาศดีมากๆเลยพี่น้อง เห็นบ่ <coughs> แสงแดดส่องกระทบ หิมะนี่มันจะเป็นแสงระยิบระยับเลยเด้พี่น้องค่ะ สวยมากๆเลยจ้ะ <laughs> เดินทางกลับแล้วพี่น้องกลับมื้อนี้แล้วค่ะเนาะ มา2มื้อ3มื้อแค่นี้แล้วค่ะ <laughs> มาบ่โดนดอกพี่น้องค่ะบ้านเขาอยู่ไกลแล้วก็อีกอย่างเขามีงานมีการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ โอ้ เงียบค่ะ เงียบ นักท่องเที่ยวบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง ช่วงหน้าร้อนนี่ เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนอีนางสิพาพี่น้องมาเบิ่ง เต็ม คนเต็มอาญะ เต็มฮอดรถ รถก็แทบจะบ่มีหม่องจอดพี่น้อง คนเยอะมากๆ เลยเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีมากจ้ะ ไป พ่อใหญ่ออกจากห้องน้ำแล้ว เดี๋ยวอีนางสิลงไปห้องน้ำ ห้องน้ำส่วนรวมข้างล่าง ซึ่งข้างล่างจะมีสระว่ายน้ำนำ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ อีนางกับหมู่ไปกินข้าวกันอยู่นั่น แล้วก็เครื่องครัวอุปกรณ์อีนางก็เอาถิ่มไว้นู่นเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้อีนางสิไปเอาพี่น้อง ไป จักแล้วจ้า <laughs> โอ้ย ของผู้ใดวะนี่ นี่พี่น้อง อีนางเอาถิ่มเอาไว้นี่ <laughs> เก็บบ้านทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เบิ่งทรงผมอีนาง <laughs> ใส่ที่คาดผม อีนางสิย่างมาถอดปลั๊กไฟออกพี่น้องค่ะ เพราะเฮาจะกลับบ้านแล้วแม่นบ่ เฮาก็ต้องมาถอดปลั๊กไฟออกเนาะค่ะเนาะ บ่งั้นเฮาก็จะเสียเงินฟรีๆ โดยที่เฮาบ่ได้อยู่เนาะค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคันเฮาบ่ถอดปลั๊กออก ความร้อน ฮีตเตอร์อยู่ในแคมปิ้งที่ว่าเขาเฮ็ดความร้อนนะ เขาจะทำงานตลอดเนาะค่ะ แล้วก็จะกินไฟเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่อยู่ เฮาก็มาถอดปลั๊กออก นี่ หาชื่อ แต่ละหลังเขาก็จะมีชื่อบอกของเขาเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ นี่ถอดออกแค่นี้จ้ะ แล้วก็กลับบ้านแค่นี้ อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ มาถอดปลั๊กออก แล้วก็ที่สำคัญต้องเอาน้ำออกให้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ในถงในถังตามท่อเนี่ย เฮาต้องเอาออกให้เบิดเลยจ้ะ แล้วก็ในห้องน้ำต้องเอาไปเท ห้ามให้มีน้ำ แม้แต่น้ำในกาน้ำร้อนก็ต้องเอาเทถิ่มให้เบิดเนาะจ้ะ บ่งั้นมันจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วมันจะเฮ็ดให้เสียของอะนะพี่น้อง ไปเดินทางกลับบ้านจ้ะ ทริปนี้ที่กูนแคมปิ้งก็จบไปได้ด้วยดีเนาะค่ะเนาะ โดนแล้วบ่ได้มาก็มา นานๆ ทีมาเนาะค่ะ ก็มาทำความสะอาดจักหน่อย แล้วก็มาหาหมู่ฝูงจักหน่อยพี่น้องเนาะจ้ะ ไปเดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวอีนางยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าดอก เดี๋ยวจะ มื้อนี้นึกอยากกินเคบับ มานายว่าจะไปซื้อเคบับกิน แล้วก็ขับรถกลับบ้านกัน ไปจ้ะ โอ้ย นางเมื่อย ก่อนกลับถ่ายให้เบิ่งอีกจักรอบหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บริเวณ แคมปิ้งอีนาง นี่เพื่อนบ้านเนาะจ้ะ ใกล้ใกล้บ้านอีนางนู่น ย่างขึ้นเทิงเขานี่ ย่างขึ้นไปเทิงนี่พี่น้อง ย่างขึ้นเทิงเขาไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ครึ่งชั่วโมง 40 นาทีนี่แหละ จะขึ้นไปเทิงเขาสูงพุ้นนะ มองลงมาเห็นวิวงามงามพี่น้อง อีนางเคยขึ้นไปอยู่สองเทื่อจ้ะ หอบแหกๆ อยู่ <laughs> นี่นะจ๊ะ บรรยากาศ อันนี้แคมป์ของอีนางเนาะค่ะเนาะ ซื้อไว้แล้วก็จ่ายรายปี เดี๋ยวพ่อใหญ่บอกว่าปีนี้อาจจะได้จ่ายรายเดือนแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าอิหยังมันก็ขึ้น ค่าไฟก็ขึ้นพี่น้อง นี่นะจ๊ะ ไปกลับบ้านไปสู้งานกันพี่น้อง พ่อใหญ่ก็จะไปขนไม้ตัดไม้เฮ็ดฟืนคือเก่า อีนางก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้ะ นี่เห็นบ่ สำหรับคลิปนี้ ทริปนี้อีนางพาพี่น้องมาเที่ยวแค่บ่กี่มื้อก็พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ พอได้มาติดตามเบิ่งชีวิตของอีนาง ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอีหยังแบบใดเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ